สวัสดีค่ะ Maki เองค่ะ มีคำถามถามว่าใช้มูลของม้ามาเลี้ยงไส้เดือนได้หรือเปล่า ก็ทดลองเทสกันไปนะคะ ก็ อันนี้หลังจากที่ลงไปแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณสัก สี่ถึงห้า วันนะคะ ก็เริ่มเห็นแล้วเนอะ เห็นเป็น เป็นดินดำๆที่เป็นท่อๆแท่งๆใช่ไหมคะ อันนี้ใช้ มาโครของกล้องนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ค่ะคือส่วนที่เรียกว่ามูลไส้เดือนนะคะ ที่ใช้มูลของม้าหรือใช้ขี้ม้าในการ เอ่อ มาเลี้ยงไส้เดือนค่ะ ก็น่าสนใจเนาะ ก็ใช้ได้เนาะ ไม่เหม็นด้วยนะคะ ทุกคนถามมาว่ามูลเหม็นไหม เหม็นไหม ไม่เข้าใจคำถามค่ะ คือตอนแรกของการใช้เหม็น มูลม้าเหม็นไหม หรือทำเป็นมูลไส้เดือนแล้วเหม็นไหม ก็ขอตอบว่าไม่เหม็นค่ะ ไม่เหม็นติดมือไม่เข้าเล็บนะคะ เพราะว่ามูลม้าของเราเป็นมูลม้าที่แห้งสนิทแล้วนะคะ แล้วเราก็มาร่อนด้วยใช้ตะแกรงร่อนห้ามิลลิในการร่อนอีกที แต่กระถางนี้กระบะนี้ไม่ได้ร่อนนะคะ เนื่องจากว่าของมันมาเร็วแล้วเราเตรียมไม่ทันค่ะนะคะ ก็อ่ะไส้เดือนก็มีชีวิตอยู่ได้ แล้วก็ขึ้นมาถ่ายด้านบนและใช้ชีวิตอยู่ด้านล่างค่ะ ค่ะ จบการรายงานสำหรับการเลี้ยง ไส้เดือนด้วยมูลของม้านะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สั่งซื้อมูลม้าแห้งจากเราได้ แล้วจากนั้นก็ใส่กระถางค่ะ ใส่กระมังค่ะ แล้วก็รดด้วยน้ำจุลินทรีย์นะคะ แล้วก็จากนั้นก็เอาน้องไส้เดือนใส่ลงไปได้เลยค่ะ โอเค สนุกกับการเลี้ยงไส้เดือนกันค่ะ ไก่เราก็เลี้ยงค่ะ ไส้เดือนเราก็เลี้ยงนะคะ ตัวนี้ชื่อพี่มะม่วงตัวใหญ่ออกไข่ทุกวันขอบคุณนะ อันนี้เตรียม bedding ค่ะ หรือว่าบ้านของไส้เดือนนะคะ เราใช้วิธีการเอา มูลม้ามาร่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรดน้ำนะคะ ให้ชุ่มชื้นก่อน แล้วก่อนที่จะเอาไส้เดือนมาลงค่ะ อันนี้กำลังรอไส้เดือนเดินทางมาหาเราที่ราชบุรีนะคะ หลังจากผ่านขั้นตอนของการล่อนมูลม้า ห้า มิลแล้วนะคะ ก็ใส่กระป๋องใส่กระมังค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำจุลินทรีย์ แล้วก็รดน้ำค่ะ ก็ขออนุญาตทำ bedding หรือว่าทำบ้านไส้เดือนก่อนนะคะ เพราะว่าไส้เดือนจะมาถึงวันอาทิตย์นะคะ อีกสัก สองสาม วันจะมาถึง เพราะฉะนั้นก็จัดการก่อน วันนี้ก็ให้น้ำมันซึมค่ะ
จะเอาใส่แล้ว
ผมชื่อเทนใช่ไหมครับ ทำไมวันนี้ไม่ไปโรงเรียนครับ
เดี๋ยวร่อน
เวลาครับ
น้องเทน
หมดเวลาผมจะมาร่อนขี้ม้าครับว่างี้
ไหวไหมครับ
จับไว้นะจับไว้นะ
โอ้
อ้าวร่อนเลยลูกเออเออเออ โยกนี้โยกนี้ โอ้ยอย่าโยกแรงดิอย่าโยกแรงดิ
โอ้ย
ไม่เข้ากันวะ
แล้วตั้งครับ อันนี้ไม่เคยเห็นเลย
เนอะเหมือนกันเลย
นี่ดีกว่าทั่วดีกว่ามั้งดีกว่า มันตักง่ายกว่า